น้องดูอะไรคะ กระรอก ถ่ายไม่ทันจริงๆ กระรอกนี่เขาจะไวมาก เช้านี้น้ำยังไม่ขึ้นเนาะ เหยียบให้ เหยียบให้ จุดเฝ้าตถาดูสถานการณ์ จะมีอะไรมาไต่ให้มองอีกนะ อยากไปจับก็อยากจับนะ อย่าทำหู อย่าทำหูหลุบๆแบบนี้สิแม่กลัว